สำหรับวันนี้ค่ะหน่อยก็จะมารีวิวค่ะ หรือว่าแนะนำ tamper นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับหน่อย Oriental Coffee นะคะสำหรับวันนี้ค่ะหน่อยก็จะมารีวิวค่ะ หรือว่าแนะนำ tamper นะคะ แต่ละ tamper นะคะก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปค่ะ จะมีแบบสเตนเลสนะคะ ทั้งอันเลยทั้งชิ้น แล้วก็จะมีแบบพลาสติกค่ะ ทุกคนอาจจะเคยเห็นนะคะ เพราะว่าใครที่ซื้อเครื่องไปค่ะเขาก็จะแถมให้อยู่แล้วเนาะในเครื่องนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะมีรูปแบบรูปทรงคล้ายๆ tamper เหล็กนะคะ หรือว่า tamper สแตนเลสแบบนี้เนาะเขาก็จะมีลักษณะคล้ายกันค่ะ แต่ว่าน้ำหนักค่อนข้างเบาค่ะ ต่อไปเลยค่ะก็จะเป็นรูปแบบสแตนเลสค่ะ รูปแบบสแตนเลสนะคะ ก็จะมีสองแบบค่ะ ก็คือแบบก้านที่มันเป็นทรงยาวแบบนี้นะคะ แล้วก็ก้านที่เป็นทรงเตี้ยแบบนี้นะคะ หน่อยต้องบอกว่ามันขึ้นอยู่กับคนที่ถนัดค่ะ ว่าชอบใช้แบบไหนนะคะ เวลาเราจะเลือกใช้อะค่ะ ถ้าเกิดว่าเราใช้เลือกเอ่อเลือกใช้แบบแรกนะคะ หรือว่าแบบนี้นะคะ เขาก็จะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบาเบามากๆนะคะ แล้วมันจะส่งผลยังไงบ้างก็คือหนึ่งเลย เวลาเรากดค่ะ เราต้องใช้แรงที่ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะอ่ะแล้วก็มันไม่ค่อยกระทัดรัดค่ะ มันไม่ค่อยกระชับมือด้วยนะคะ แบบที่สองค่ะก็ มีผลยังไงบ้างนะคะ แบบนี้นะคะก็ค่อนข้างที่จะเบาเหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ไปเนี่ยค่ะ เราก็ต้องใช้แรงแทมที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะสองแบบนี้นะคะ หน่อยก็แนะนำให้อยู่ในรูปแบบ Home Use ค่ะ อยู่กับบ้านนะคะ ก็คือเราไม่ได้เปิดขายนะคะ เราทำทานเองค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราไม่ได้ทำจำนวนที่หลายๆแก้วเนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครเปิดเป็นร้านค้าขายนะคะ หน่อยก็จะแนะนำเป็นสองตัวนี้ค่ะ ก็คือในรูปแบบสแตนเลสนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาจะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างหนักพอควรค่ะ ทั้งสองแบบเลยนะคะ มันจะช่วยสามารถให้ผ่อนแรงเรากดได้ค่ะ สมมุตินะคะ เวลาเราทำกาแฟลงมาเนี่ยค่ะ แรงที่เขาหนักเนี่ยเขาก็จะช่วยผ่อนแรงเราด้วยได้ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวหน่อยจะลองทำกาแฟออกมาค่ะ แล้วก็ใช้แรงกดนะคะ
Okay.
เราจะได้เห็นภาพด้วยนะคะ เวลาที่เราใช้เนี่ยค่ะ มันมีผลแบบไหนเนาะหน่อยก็จะใช้เป็นกาแฟสองช็อตนะคะ หน่อยจะเอาตัวนี้เป็นตัวช่วยอีกแรงหนึ่งอืมนะคะอ่ะที่สำคัญเลยนะคะ ตัวที่เขาแถมมาเนี่ย หน้าหรือว่าขนาดของเขาเนี่ยค่ะ มันไม่พอหรือมันไม่เหมาะสำหรับตัว tamper เลยนะคะ สังเกตดูว่าเขาจะค่อนข้างหลวมเลยทีเดียวเนาะเวลาเรากดค่ะ หน่อยก็ไม่ถนัดมากๆด้วยนะคะปึ๊บใช้แรงค่อนข้างเยอะเลยค่ะ เพื่อที่จะให้เขาลงนะคะอ่ะกดแบบนู้นไม่ได้ด้วยเพราะมุมตรงนี้ค่ะเขาเป็นมุมตรงนะคะเขาไม่ได้เป็นมุมป้านแบบนี้เนาะข้อเสียเลยค่ะทำให้หน้ากาแฟของเรานะคะไม่เข้ากันด้วยนะคะอ่าแล้วก็ใช้แรงค่อนข้างเยอะค่ะทีนี้เดี๋ยวหน่อยก็จะลองเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้นะคะหน่อยก็จะลองจับตัวนี้ค่ะแทมลงไปดูเนาะอ่ะ ใส่ลงมาค่ะแทมลงไปเลย ปึ๊บ อืม ตัวนี้ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะคะก็รู้สึกว่ากระชับมือมากยิ่งขึ้นค่ะแต่เขามีข้อเสียอย่างหนึ่งนั่นก็คือน้ำหนักเขาเบามากๆเลยนะคะก็ไม่ได้เหมาะสำหรับการขายของเช่นกันค่ะหรือว่าเราจะใช้ขายหน้าร้านนะคะเราต้องใช้แรงค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะหน่อยต้องบอกว่าความสำคัญอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือขนาดของหน้า tamper ค่ะ กับหน้าบาสเกตของเรานะคะเอาให้เขามีขนาดที่ใช้ด้วยกันได้นะบาสเกตค่ะหรือว่า tamper นะคะก็จะมีหลายขนาดค่ะอย่างเช่นขนาดห้าสิบสี่ค่ะห้าสิบหกนะคะห้าสิบแปดก็มีเนาะห้าสิบเจ็ดจุดห้าก็มีนะคะถ้าเกิดว่าหัวกรุ๊ปของเราค่ะมันเป็นขนาดหน้าห้าสิบแปดแล้วเผลอไปใช้หน้า ห้าสิบเจ็ดจุดห้า นะคะเขาก็จะมีขนาด tamper ที่น้อยกว่าตัวบาสเกตนิดหนึ่งนะคะต่อไปเลยก็จะเป็นตัวนี้นะคะตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่ Oriental Coffee ใช้อยู่นะคะก็จะมีขนาดที่ทรงตรงนี้ค่ะเขาสั้นมานิดหนึ่งนะคะจับได้ง่ายขึ้นนะคะสามารถประคอง tamper ได้ง่ายขึ้นเนาะมันก็จะช่วยให้เรา tamp ได้ง่ายๆนะคะ อืมจับปุ๊บ เหนือใต้ออกตกได้ง่ายๆเลยนะคะอ่าซึ่งตัวนี้หน่อยก็ค่อนข้างแนะนำค่ะแต่ถ้าเกิดว่าใครบอกว่าเอ้ยหน้าตรงนี้มันสั้นเกินไปค่ะอยากจับแบบให้มันกระชับมือมากกว่านี้ตัวนี้ก็ใช้ได้ค่ะก็มีลักษณะที่ค่อนข้างสูงขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะคะอ่าก็ทรงเดียวกันค่ะแล้วก็มีน้ำหนักที่โอเคเลยนะคะ เหมาะควรเลยเนาะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ในเรื่องของ tamper เนาะหน่อยต้องบอกว่าควรใช้อุปกรณ์ให้เหมาะสำหรับเครื่องชงหรือว่าสิ่งที่เราชงนะคะ อ่าอย่างเช่นคนที่อยู่หน้าร้านอย่างเงี้ยค่ะเรามาใช้เลือกใช้ทั้งสองแบบนี้โอเคไหมก็ไม่โอเคสักเท่าไหร่นะคะมันเหนื่อยเราด้วยค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งน้ำหนักเขาก็เบามากๆนะคะ อ่าแต่ถ้าเกิดว่าไซส์สองเป็นสองตัวนี้เป็นรูปแบบสแตนเลสค่ะน้ำหนักเขาก็สามารถช่วยเราได้เยอะเลยทีเดียวนะคะอีกอย่างหนึ่งเวลาแรงกดหรือว่าแรงทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะผ่อนเราไปได้เยอะเลยนะคะทำให้ตัวเนี้ยชงออกมาแล้วน้ำไหลออกมาสวยด้วยนะคะเพราะว่าพวกนี้ค่ะเรา control แรงแทบไม่ได้เลยอันนี้ก็ขอฝากไว้นิดนึงนะคะถ้าเกิดว่าสำหรับใครนะคะสนใจตัว tamper ก็สามารถเข้ามาดูได้ที่ Oriental Coffee นะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าใคร ไม่มีเวลาเข้ามาอยู่ไกลค่ะ เข้าไปที่เพจ Oriental Coffee ได้เลยนะคะ หรือว่าสั่ง ไลน์ แอดก็ได้ค่ะ สั่งทางช่องทางไหนก็ได้นะคะ ไลน์ Shopee ก็มีนะคะ หรือว่า Lazada ก็มีเนาะ สามารถเข้าไปดูได้นะคะ อาจจะมีโปรโมชั่นด้วยค่ะสำหรับวันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นประโยชน์สำหรับใครค่ะ ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ใครมีคอมเมนต์อะไรสามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยนะคะ หรือว่าใครอยากให้หน่อยมาแชร์ความรู้อะไร คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยค่ะ เดี๋ยวหน่อยก็จะมาแชร์ความรู้ดีๆให้นะคะสำหรับวันนี้หน่อยก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ